โอเค ทุกคนวันนี้มาในบรรยากาศสบายๆหน่อยนะทุกคนก็คือ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การมาเรียนต่อที่ UK ครบ หก เดือนนะครับผมก็คือครึ่งปีนั่นเอง วันนี้ผมตั้งใจมาเล่าหลายเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนในคลาสหรือว่าเรื่องการทำงานพาร์ทไทม์เรื่องหอพักนะครับ ถ้าทุกคนสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษก็กดที่ time stamp ใต้คำ description ได้เลยนะครับ ผมจะใส่ให้ทุกคนไว้เลยนะครับผม โอเค ผมมาเล่า background ของผมคร่าวๆก่อนละกันครับ คือตอนนี้ผมมาเรียนที่ University of Strathclyde นะครับ อยู่ที่เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์นะครับ ก็คือสกอตแลนด์ก็เป็นส่วนหนึ่งของ UK เนาะ ต้องบอกเลยว่าการมาเรียนที่มหาลัยนี้นะครับ ก็จะมีการ mix เรื่องของชนชาติค่อนข้างเยอะนะครับ โดยคณะของผมเนี่ยก็จะเป็น portion ที่มีคนอินเดียประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คนจีน ยี่สิบ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น mix ระหว่างคน UK แล้วก็ชาติอื่นๆนะครับผม แล้วก็ผมเป็นคนไทยคนเดียวในคลาสนะครับ ต้องบอกไว้แต่ตรงนี้เลยทำให้การมาเรียนปีนี้ของผมจะมีความหลากหลายมากๆนะครับ เพราะว่าผมต้องทำงานทั้งกับคนอินเดียแล้วก็คนจีนหรือว่าคนที่เป็น native เองนะครับผมก็สนุกครับ ก็กำลังไปเรียนนะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าก็สบายหน่อยครับ วันนี้แดดดีด้วย
Content for tomorrow?
No, I just want to update my six month life in U K.
Always better. Peter's doing very good in Scotland.
Okay.
He's thriving.
Cool.
He's happy.
ต้องบอกกันเลยว่าการทำงานที่มหาลัยเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นงานกลุ่มนะ เพราะว่าคณะผมนะคนค่อนข้างเยอะ แต่ก็จะมีงานเดี่ยวประปรายนะครับผมโดยที่งานกลุ่มของผมเนี่ยทำให้ผมได้ไปอยู่กับคนต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับผม โดยเฉพาะคนอินเดียแล้วก็คนจีนนะครับ ซึ่งสองชาตินี้ก็จะมีประสบการณ์การทำงานที่แตกต่างกันไปนะ แต่ผมว่าถ้าให้ผมแนะนำคนไทยมาอยู่นะครับผมก็คงจะบอกว่าไทยกับจีนเนี่ยมีความใกล้เคียงกันด้านนิสัยมากกว่าคนอินเดียนะครับผม เพราะฉะนั้นการทำงานกับจีนค่อนข้างราบรื่นกว่านะ สิ่งที่เห็นได้หลักๆเลยก็คือการ deliver งานนะครับทุกคน คนจีนเนี่ยจะมีนิสัยการทำงานคล้ายๆคนไทยก็คือจะรีบทำให้เสร็จแล้วก็ส่งงานนะครับผม ค่อนข้างแตกต่างกับคนอินเดียนะ เพราะว่าคนอินเดียจะเป็นแนวแบบค่อยทำตอนใกล้ถึงเวลาส่ง แล้วก็งานที่ออกมาจะไม่ค่อยดีนะ แต่ผมก็ไม่ได้จะเหมารวมว่าทุกคนอินเดียจะทำงานอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีคนอินเดียที่ขยันเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ต้องเลือกเพื่อนหน่อย เพราะว่าถ้าเราเจอคนอินเดียที่ไม่ขยันเนี่ย ส่วนใหญ่งานที่จะได้ก็จะเป็นงานที่มาจาก ChatGPT เป็นหลักนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องที่สองนะทุกคน นั่นก็คือเรื่องของหอพักครับอย่างนี้นะครับ หอพักผมก็จะเล่าเป็นง่ายๆทั้งหมด สาม แบบนะครับ นั่นก็คือหอของมหาลัยนะครับ หอนอกนะครับ แล้วก็ private property นะครับ ก็คือหอมหาลัยเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกที่สุดนะ เพราะว่าเป็นหอที่มหาลัยจัดเตรียมไว้ให้นะครับ โดยที่เมืองกลาสโกว์เมืองของผมเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ หรือว่าประมาณ ห้าพัน บาทต่อสัปดาห์นะครับ เดือนหนึ่งก็จะตกประมาณ สองหมื่น บาท ซึ่งหอมหาลัยเนี่ยก็จะเป็น ensuite นะ ก็คือได้แชร์ครัวนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับผม ส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือหอเอกชนนะครับ หอนอก ซึ่งผมมาอยู่หอแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายของผมจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ หรือว่าประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งจะตกประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับคือ private property เนี่ยเรื่องนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดลงลึกมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับ แต่ที่รู้คร่าวๆคืออย่างที่สามเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก สอง อย่างแรกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องหาที่อยู่เองนะครับ แต่ก็อาจจะถูกกว่าได้บางกรณีนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนแล้วเราไปหารอยู่นะครับผม แต่ข้อหนึ่งที่ต้องสังเกตเลยนะครับก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตครับเราต้องเป็นคนจัดการเองทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นหอนักเรียนเนี่ยก็คือเราไม่ต้องจัดการอะไรเลยนะครับ เราจ่ายค่าใช้จ่ายรายสัปดาห์ ก็คือเราสามารถอยู่ได้เลย include ค่าเน็ตค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟนะครับ แต่การมาอยู่หอนอกเนี่ยทุกอย่างก็ไม่ได้จะ smooth ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมอยู่ห้อง ensuite นะผมก็คือต้องแชร์ครัวกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ สาม เดือนแรกนะครับของผมคือแย่มากๆนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าห้องครัวผมสกปรกมากนะครับเพราะผมได้flatmate ที่ไม่ค่อยดีนะครับผมถ้าเล่าคร่าวๆก็คือผมเป็นคนเอเชียคนเดียวในแฟลตอยู่คนยุโรปนะครับผม ก็คือจะค่อนข้างแตกต่างนะ ปัญหาหลักๆคือเขากินแล้วเขาไม่ค่อยล้างจานนะครับ เขาจะล้างก่อนกิน แต่เขาจะไม่ล้างหลังกิน ซึ่งอันนี้ค่อนข้างช็อกนิดนึง แล้วก็ เรื่องความสะอาดนะครับ ถุงขยะเนี่ยใน สาม เดือนแรกเนี่ยผมลงไปหยิบลงไปทิ้งให้ประมาณอาทิตย์ละ สอง ครั้งนะครับ ทุกอาทิตย์ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยช่วยนะครับทำให้ผมได้ไปแจ้งหอรอบหนึ่งแล้ว เขาก็จะส่งเมลเตือน ซึ่งเมลเตือนนั้นก็ช่วยให้ผมรักษาความสะอาดได้ดีขึ้นประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกลับมารกเหมือนเดิมทำให้ผมได้ลงไป report อีกรอบ สุดท้ายเขาเลยย้ายแฟลตให้ผมนะครับ มาอยู่แฟลตอีกตึกหนึ่ง ซึ่งรอบนี้ดีขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าผมได้เรตติ้งห้องครัวที่ สี่ ดาว เพราะว่ารอบนี้เป็น เอเชียสามอ๋อเอเชียสี่ แล้วก็ Middle East หนึ่งนะครับ ทีเนี้ยเราจะค่อนข้างคุยกันง่ายขึ้น แล้วก็ห้องค่อนข้างสะอาดนะครับทุกคน ไม่ค่อยกินแล้วทิ้งไว้แบบไม่ล้างอะครับเล่าคร่าวๆประมาณนี้ หรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยเรื่องหอเนี่ย อาจจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผม และผมอยากยกเครดิตให้กับหอนี้นะ หอนี้ที่ผมอยู่คือเซนต์มังโก้นะ อยู่ในเครือ Student Route ก็ผมชื่นชมการทำงานของเขานะที่เขายอม ย้ายห้องให้ผมแล้วก็อัปเกรดห้องให้ผมด้วยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อันนี้ผมขอบคุณจริงๆครับ ผมนับถือครับ ผมให้เครดิตเลยครับ แล้วก็มาถึงเรื่องที่สามนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำงานพาร์ทไทม์นะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนอยากฟังช่วงนี้มากที่สุดหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็จะมาเล่าคร่าวๆแล้วกันว่างานพาร์ทไทม์เนี่ยมันรบกวนเวลาเรียนเยอะไหมรายได้ดีหรือเปล่า แล้วก็ทำอะไรบ้างนะหลักๆ คือผมได้งานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารไทยที่เมืองกลาสโกว์นี่แหละครับ ถ้าถามว่ารบกวนเวลาเรียนเยอะไหมนะ ในช่วงแรกเนี่ยผมได้แค่หนึ่ง shift ต่อสัปดาห์นะครับ หรือว่าประมาณ ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะ ถ้าตามวีซ่านักเรียนเนี่ยเราสามารถทำได้สูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับผม shift ที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์ตอนกลางคืน ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับคลาสเรียนหรือว่าอะไรใด ๆ นะครับผม ต้องบอกเลยว่าถ้าช่วงแรกนะการทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยไม่ได้รบกวนการเรียนแน่นอนนะครับผม แต่จะรบกวนมากขึ้นถ้าเราไปรับ shift เพิ่มนะครับ เช่น สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือว่า สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะ เพราะว่าอย่างที่ shift สองของผมเนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์ตอนกลางคืน ก็จะมีความแบบเออเลิกเรียนเราต้องกลับห้องมาพักแล้วเราก็ออกไปทำงานนะครับผมแต่ถ้าโดยรวมถ้าเราจัดการเวลาได้ไม่รบกวนแน่นอนครับ แล้วก็เรื่องของรายได้นะที่เมืองกลาสโกว์ปีนี้ที่ผมอยู่นะ ค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมงก็คือ สิบเอ็ดจุดสี่ ปอนด์หรือว่าเทียบประมาณเงินไทยประมาณ ห้าร้อย บาทต่อชั่วโมงนะ ถ้าเราทำ ห้า ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าเราทำสอง shift ต่อสัปดาห์ก็คือ ห้าพัน บาท เดือนนึงก็จะตกประมาณ สองหมื่น บาทสำหรับงานเสริมนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้าง reasonable นะครับ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่านะ ถ้าเรามีเวลาว่างเหลือ แล้วก็หน้าที่หลักๆของการทำงานพาร์ทไทม์ของผมนะครับ ผมก็คือจะเป็นผู้ช่วยหลังครัวนะ ผมก็จะดูตั้งแต่การจัดการออเดอร์นะครับ การแพ็ค อาหารสำหรับ Delivery นะครับ รวมไปถึงการล้างจาน การจัดจาน หรือว่าการทำเมนูง่ายๆครับ เช่นพวกส้มตำข้าวเหนียวมะม่วง อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะดูแลตรงส่วนนั้นทั้งหมด ถ้าถามว่างานเยอะไหมก็จะเยอะเป็นเวลานะครับผมก็คือถ้าเป็นช่วง prime time แบบเย็นๆหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยออเดอร์ค่อนข้างเยอะงานผมก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะใช้เวลาเรียนรู้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าช่วง late ๆช่วงแบบดึกๆแล้วเนี่ยก็งานค่อนข้างน้อย แล้วก็เราก็ต้องมาดูแลอย่างอื่นแทน เตรียมเก็บร้านนะกวาดพื้น ถูพื้นประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้าที่หลังครัว ซึ่งอ่าผมว่าผมโอเคสำหรับการทำงาน สอง shift ต่อสัปดาห์หรือว่าประมาณ สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับผม แต่หนึ่งข้อ concern นะครับก็คือผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะ ถ้าใครมาเรียนอังกฤษ หางานตั้งแต่มาถึงเลยนะครับ เพราะว่างานหายากมากแม้แม้กระทั่งจะเป็นพาร์ทไทม์นะครับ เพราะว่านะครับผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาก็ต้องการเด็กที่อยู่นานนะครับผม โดยที่ปอโทเนี่ย เรามาเรียนแค่ หนึ่ง ปีนะทำให้โอกาสที่เขาจะรับค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ามีเขามี choice อื่น เช่นปอตรีและปอเอกที่เขามาเรียนแบบ สี่ ปี เขาก็อยากได้เด็กที่เขา train และอยู่กับเขานานๆนะครับทำให้ปอโทเนี่ยจะอยู่ในคิวที่แบบต้องรอนิดนึงนะครับ จะไม่ใช่ first priority ที่เขาจะรับนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าปอโทใครที่เพิ่งมาถึงหางานได้เลยครับ ไม่งั้นจะหายากมากๆนะครับผม และ chapter สุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะก็คือประสบการณ์ชีวิต ผมต้องบอกเลยว่าการมาใช้ชีวิตที่ UK เนี่ยคุณจะได้ประสบการณ์ชีวิตเยอะมากๆนะครับตั้งแต่การสนทนากับคนต่างชาติ ทั้งการจับจ่ายใช้สอยนะครับผมรวมไปถึงการท่องเที่ยวที่หาที่ไทยไม่ได้นะครับผมสำหรับผมนะผมมองว่าการท่องเที่ยวเนี่ยผมให้เป็นสิ่งที่ ได้มากที่สุดจากการมาเรียนที่ประเทศอังกฤษนะเพราะว่าจากที่ผมเนี่ยอยู่ไทยเนี่ยไม่แทบไม่เคยได้ไปปีนเขาเลยนะครับ แต่มาอยู่นี่ผมได้ขึ้นเขาหลายลูกมากๆ แล้วก็วิวค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ที่ได้ skill มาไม่แพ้กันเลยนะคือการทำอาหารนะ เพราะว่าเราจะเป็นคนตั้งแต่เลือกซื้อวัตถุดิบ การเก็บวัตถุดิบ หรือว่าการปรุงอาหารทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นที่ตัวเรานะครับทำให้ทุกคนจะได้ skill การทำอาหารกลับไปแน่นอนนะครับผม คือถ้าให้พูดถึงเรื่องการสนทนากับคนต่างชาตินะ แรกๆเนี่ยผมว่าทุกคน struggle แน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเรื่องปกติที่คนไทยจะมาแล้วแบบเข้าใจภาษาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราอาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้ภาษานิดหน่อย โดยเฉพาะการมาที่สกอตแลนด์
The Scottish accent is famous for being difficult to understand, but the Glaswegian accent can be even more difficult. Okay, so I love the Glaswegian accent, and I was wondering if you could teach me some local phrases.
Well, it's very hard to bring them to mind. This is the thing. It's only, it's all right when you're and not going, eh, and happy, happy as us.
Hmm?
You understand?
เพราะว่าภาษาอังกฤษสกอตแลนด์เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากภาษาอังกฤษ UK ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นผมมาอาทิตย์แรกเนี่ยผมแทบจะฟังแบบพนักงานแคชเชียร์ไม่ออกเลย
Oh, R D! If he was a wee bit closer, I could lob a caber at him, ken.
เพราะว่าเขาพูดไวแล้วก็มีสำเนียงสกอตติดมานะครับ แต่พอเราอยู่นานขึ้นนะครับ เราก็สามารถเข้าใจสำเนียงเหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่าเราเราอยู่กับมันทุกวันนะครับทุกคน แล้วก็ข้อแนะนำหนึ่งของผมก่อนเราจากกันนะครับ นั่นก็คือทุกคนมาถึงซื้อหม้อหุงข้าวเลยนะ เพราะว่ายังไงเราได้กินข้าวแน่นอน แล้วก็เป็นวิธีที่ถูกสุดในการหาคาร์โบไฮเดรตเข้าร่างกายนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยแล้วเรามากินขนมปังเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่เกิน สอง เดือนนะทุกคนจะเบื่อขนมปังนะครับผม แต่ถ้าเรากินข้าวเราจะกินได้นานเลยครับ โอเคทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Tomorrow.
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 It's tomorrow.
No, it's tomorrow.
Butter.
Butter.
Listen, butter.
Butter.
That's it. Say it again.
Butter.